สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA ร่วมกับบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยมหิดล บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเบทาโกรจำกัด และบริษัทดีลอยทูสโทมัสสุชัยยศจำกัด ร่วมกันจัดงาน SPACE-F Batch 2 Incubator Demo Day เพื่อนำเสนอผลงานสตาร์ทอัพที่ผ่านการบ่มเพาะในรุ่นที่ 2 ภายใต้โครงการบ่มเพาะและเร่งการเติบโตทางธุรกิจ เทคโนโลยีอาหารระดับโลกแห่งแรกของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ SPACE-F โดยสตาร์ทอัพทั้ง 10 ทีม ซึ่งถือว่าเป็นสตาร์ทอัพในกลุ่มที่อยู่ในช่วงของการเริ่มต้น การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการ ได้เข้ามาเรียนรู้ทั้งทางด้านของการวางแผนธุรกิจ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สามารถขยายได้ และเป็นที่นิยมของตลาด รวมไปถึงการผลักดันให้ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับธุรกิจรายใหญ่ และได้รับการลงทุนในอนาคตโอกาสนี้ ดร.พันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนได้กล่าวว่า NIA ยังคงเดินหน้าที่จะผลักดันสตาร์ทอัพด้านอาหารอย่างต่อเนื่อง จากความสำเร็จใน 2 ปีที่ผ่านมา NIA มีสตาร์ทอัพเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 34 ราย ซึ่งสามารถพัฒนาสินค้าออกสู่ตลาดได้จริง และบางรายก็ยังสามารถที่จะต่อยอดขอรับการสนับสนุนด้านการเงิน ในเรื่องของเงินลงทุนจาก NIA ได้อีกด้วยซึ่ง NIA ได้ตั้งเป้าหมายในการที่จะสร้างสตาร์ทอัพด้าน Deep Tech 100 ราย ให้ได้ภายใน 3 ปี โดยจะเน้นการสร้างประสิทธิภาพให้กับกระบวนการผลิตธุรกิจอาหารไทย รวมไปถึงการผลักดันให้เกิดการบริหารจัดการการสร้างรูปแบบของอาหารแห่งอนาคต ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างมากเพราะการพัฒนาอาหารแห่งอนาคตไม่ได้ที่จะครอบคลุมเพียงแค่กระบวนการผลิตใหม่ๆเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการสร้างผลิตภัณฑ์ การพัฒนาวัตถุดิบ การบริหารจัดการ และระบบทางนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะสามารถนำมาตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิตผู้คนที่กำลังเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการส่งเสริมเฉพาะกลุ่มสตาร์ทอัพเท่านั้น แต่ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลสำคัญที่จะมีการปรับตัวที่สำคัญ ทั้งทางด้านของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ กลุ่มผู้ประกอบการ SME รวมไปถึงกลุ่มธุรกิจร้านอาหาร โดยเฉพาะการพัฒนากลุ่มอาหารทางเลือกได้อีกด้วย